วันนี้ขอนำเรื่อง หนุ่มขนลุกซู่ เชื่อวิญญาณไอ้ไข่สิงร่างเมียเพื่อน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ เรื่องและภาพจากสนุก .com ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 31 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้รับทราบเรื่องราวชวนหลอนขนหัวลุกจากชาวบ้าน ในพื้นที่ตำบลคลองปูน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ว่ามีคนถูกวิญญาณผีกุมารเด็กเข้าสิงร่าง แล้วมาบอกโชคทะเบียนรถ เพื่อเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้ นายวีชาติอายุ 48 ปี ได้เปิดเผยภาพเหตุการณ์บางช่วงบางตอน ขณะที่ตนเองนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนรวม 4 คน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ชวนหลอน จู่ๆภรรยาเพื่อนได้ถูกวิญญาณผีเด็กสิงร่าง จนมีน้ำเสียงที่พูดออกมาเป็นเสียงเหมือนเด็ก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ยังพูดเป็นเสียงปกติ นายวีชาติยังเล่าอีกว่าตนเองจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้ จากนั้นจึงขอตัวกลับบ้าน ก็ถูกผีกุมารเด็กทักว่า อย่าลืมซื้อเลขทะเบียนรถที่ขับมาด้วย ทำเอาตนขนหัวลุก รีบกลับมาบ้านในทันที ขณะเดียวกัน นายวีชาติได้พาผู้สื่อข่าวไปพิสูจน์ยังบ้านที่เกิดเหตุ ได้พบกับสามีภรรยาทั้งสองคน ซึ่งทั้งคู่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดๆ เพียงแต่บอกกับนายวีชาติว่า วิญญาณเด็กที่มาเข้าร่าง คือวิญญาณของไอ้ไข่ ที่บูชาไว้ มาสิงร่างเมีย นายวีชาติยืนยันว่าเหตุการณ์ไอ้ไข่มาเข้าสิงร่างภรรยาเพื่อน ทำให้ตนขนลุกซู่ เรื่องนี้ใครจะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่วิจารณญาณ แต่ที่แน่ๆ ตนเตรียมเสี่ยงโชคเลขทะเบียนรถแน่นอน ปัจจุบัน กระแสไอ้ไข่ยังแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ทุกวันจะมีผู้คนหลั่งไหลเดินทางไปกราบไหว้ และแก้บนไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชทุกวัน ปัจจุบัน วัดวาอารามต่างๆ จึงได้จัดสร้างไอ้ไข่ขึ้นมากมาย สะดวกหรือใกล้ที่ไหน แนะนำให้ไปไหว้ที่นั่นได้เลยครับ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ซึ่งแต่ละวัดก็มีคนไปไหว้มากมายและโชคดีเช่นกัน สำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพ ขอแนะนำไปไหว้ได้ที่ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ซอยลาดพร้าว 31 เขตจตุจักรกรุงเทพ ซึ่งมีประสบการณ์ด้านโชคลาภมากมาย บางคนมาไหว้แล้ว โชคดีถูกติดต่อกันถึง 5 งวด นอกจากเป็นที่สักการะไอ้ไข่แล้ว พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ยังเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย เช่นพระพุทธรูปจำลอง 77 จังหวัด และเป็นพิพิธภัณฑ์พญานาคที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพอีกด้วย พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370